กำแน่น
ไป อย่าเล่นอย่าเล่น มันจะเหยียบตัว เอานี่ ไปรีวิว อย่าเล่นเด้อค่อยไปค่อยมา
บ่รีวิวดอก
ทำดีๆเออ
นี่ หัวมันซักโดดพื้นเด้อพ่อแม่ จบรีวิวแค่นี้บ่อยากรีวิวหลาย ยันท่านผู้ชมเว้า เว้าว่ารีวิวหลายโพด
มาเอามาเอา เอานี่
ได้หลายเนาะพ่อ
อืม เอานี่เอานี่
ว้าย
ปลาขาวน้อย
โบ้
อย่าเล่นหนา
พ่อ
อืม
เมื่อกี้ไอ้เห็นยังก็ไม่รู้มันดิ้น โอ้ อีกแล้ว เดี๋ยวงมก่อนแป๊บนึง ก็คือบุดึงขึ้น
ดึงขึ้นข้างหลังงมซะบ่
เดี๋ยว นึกว่าเอียง
อย่าเล่นว่ะอุ้ย จะเหยียบโตไหมว่าฟังไหนพ่อบอกนะ หมดแล้วอยู่นี่แล้วกัน เอาให้ขึ้น
เอาแหขึ้นได้
ระวังแหขาดโอ้ยปล่อยปล่อยลงปล่อยลงปล่อยปลาสะเงียงปลาสะเงียง มาจิปักมือ
ยังบุมดพอเลยนี่ เขายานแต่
จิปักมือให้
เงียงเต็น
อืม
อุ้ย ถ้าถือ ถ้าถือหน้าสิเจ็บนะพอ
อืม
ไอ้กำมันแน่นขนาดตอนที่อยู่นะ
อย่าเล่นทั่วทีบเด้อก็บอก
ใช่ไหม ปลาสงมีเงี้ยงหลายเลย
อืม ไป <laughs> ลุดมือคนละเนาะ
มันยังเหลือเงี้ยงพอ
เออว่าก็อย่ามันว่ะ
ยาก
ตัวน้อย
ปลายัง
ตัวน้อย
อู้ตองนี่โดนนี่ตองนี่ โมเมนตองเอง
เอาถือดีๆบัดนี้ <laughs> ไป
ใครบีบให้ยังคอขาด
ไปอย่างนี้
ไอ้บีบไอ้บีบระดับนี้ นี่หลายแล้วพอ
อืม
เอามึงนี่แหละ สงสัย
มีเลยงานนี้มีเลย
ได้ต่อซ้ำ